สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันกับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาพระเครื่องราคาถูกๆนะครับ วันนี้ก็ EP ที่ 82 นะครับ เหมือนเดิมครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็โทร 0900623762 นะครับ หรือ ID Line ก็จะเป็น pong190990 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับเนาะสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับพี่ๆวันนี้ก็ EP ที่ 82 นะครับพี่ๆเนาะเดี๋ยววันนี้ได้มาแบ่งปันกันสักชุดหนึ่งนะครับพี่ๆหลากหลายรายการอยู่พอสมควรนะครับพี่ๆ รายการที่ 1 เลยแล้วกันนะครับพี่ๆวันนี้ได้พ่อเงินมาสวยงามมากๆได้มาพร้อมสร้อยเลยนะพี่ๆได้มาพร้อมสร้อยแบบนี้เลยนะ รายการที่1นะครับหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะ ได้มาทั้งสร้อยพร้อมเป็น อันนี้จะเป็นตลับจิวเวลรี่นะครับตลับจิวเวลรี่ นี่ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาแต่ผมไม่แน่ใจว่ากี่ชายนะ เหมือน ร่องรอยสภาพการผ่านใช้มาพอสมควรนะครับพี่ๆนี่ครับ เนื้อถือว่าสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆเหมือนมีร่องรอยการผ่านใช้แล้วก็สร้อยนี้น่าจะเป็นผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นงาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะอันเนี้ยนะครับลองดูแล้วกันครับพี่ๆเผื่อถูกใจนะครับนี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่ครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับสวยงามมากๆอันนี้ผมทั้งสร้อยเลยนะรายการที่1นะครับทั้งสร้อยทั้งพระเลยอันนี้ผมเอา800บาทพอครับพี่ๆสร้อยนี้ยาวนะยาวสวมศีรษะได้เลยครับนี่ครับองค์ประกอบสร้อยสวยงามมากๆครับ ลองดูนะพี่ๆทั้งสร้อยทั้งพระรายการที่1นะเอา800บาทครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะ นี่ครับเพราะว่าได้ฝากมาอย่างนี้เลยครับพี่ๆตอนแรกเจ้าของจะเอามากกว่านี้ นะครับลองดูแล้วกันนะครับรายการที่1สร้อยบวกพ่อเงินนะครับ รายการที่2นะครับต่อไปรายการที่2นะครับจะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆจะเป็นพระ อันนี้ผมไม่ได้นั่นไว้ รายการที่2นี่ครับได้บ้านๆมาได้อันนี้ได้แกะตลับมาครับ รายการที่2จะเป็นพระอันนี้น่าจะเป็นเหรียญแมงกะบี้นะครับหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้ได้เหมามาชุด หนึ่งนะครับพี่เป็นเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิม ใช่ไหมผมไม่แน่ใจเรียกผิดเรียกถูกนะ เหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ไม่ค่อยเจอนะส่วนใหญ่จะเจอเป็น82กับอันเนี้ยครับพี่ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับรายการที่2 นะครับอันนี้เอา800 บาทครับพี่ๆอันนี้พระฝากมานะแกะตลับฝากมาอีกทีนึง เอา800 บาทครับพี่ๆท่านได้สนใจลองดูนะ รายการที่2นะครับ เป็นเหรียญพ่อเดิมนะครับเหรียญพ่อเดิม เหรียญลูกไข่แต่มีขยักด้านข้างนะครับเอา800 บาทครับแต่สภาพผ่านใช้มาบ้าง ต่อไปรายการที่3นะครับพี่ๆรายการที่3จะเป็นพระสมเด็จเลยองค์นี้พี่ๆเป็นพระสมเด็จแบบนี้นะครับ รายการที่3นี่ครับองค์นี้สวยงามมากๆครับ นี่ครับพี่ๆพระสมเด็จนะครับอยู่ในตลับแบบนี้เลย รายการที่3พระสมเด็จนะครับ องค์นี้เอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300 บาท สวยงามมากๆเลยนะครับพี่ๆนี่ครับ รายการที่3อันนี้เอา300 บาทสนใจยังไงลองดูนะครับทักหรือโทรได้นะครับพี่ๆรายการที่4นะครับรายการที่4จะเป็น เหรียญ หลวงพ่ออะไรนะเนี่ย ปูไปนะครับปูไป เหรียญปูไปเดี๋ยวผมแกะให้ชมนะครับ เหรียญปูไปนะครับนี่กำแพง รายการที่4นะครับ หลวงปู่ไปกำแพงนะครับนี่สวยงามมากๆครับองค์นี้ รายการที่4เอา200 บาทครับพี่ๆเป็นเหรียญเสมาจอบปูไปนะครับเอา200 บาท เผื่อพี่ๆท่านใดชอบนะครับลองดูนะ ปูไปกำแพงนะครับรายการที่4นะครับเอา200 บาท รายการต่อไปรายการที่5นะครับ รายการที่5จะเป็น อันนี้นะครับพี่ พระได้ นี่ครับเลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลย เป็นนางพญานะครับเนื้อดินนะครับ รายการที่5เป็นพระนางพญาเนื้อดินแต่ผมไม่แน่ใจกรุไม่แน่ใจพิมพ์นะครับ นางพญาเนื้อดินเอา300 บาทครับพี่ๆรายการนี้นะ นางพญาเนื้อดิน เอา300 บาทครับ นี่ครับลองดูนะพี่ๆนางพญา เป็นเนื้อดินแบบนี้นะเอา300 บาทครับ รายการต่อไป รายการที่6นะครับรายการที่6จะเป็นเหรียญจอบนะครับพ่อเงินนะครับพี่ๆเหรียญจอบใหญ่นะครับ พ่อเงินบางคาน นี่ครับ สภาพ ห่วงหักนะครับพี่อันนี้ห่วงหักไป จอบใหญ่พ่อเงินบางคลานเอา200บาทครับพี่ๆองค์นี้ เอา200บาทเป็น จอบพ่อเงินนะครับจอบพ่อเงิน เอา200บาทครับพี่ๆท่านใดสนใจลองดูนะ นี่ครับเป็น เหรียญจอบนะครับพ่อเงินนะครับเอา200บาท รายการที่6นะครับ รายการที่7นะครับรายการที่7รายการที่7จะได้เหรียญอันนี้มาแต่ผมไม่แน่ใจหลวงพ่ออะไรนะ ไม่มีชื่ออะไรบอกเลย นี่ครับ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับหลวงพ่ออะไร ได้เก่าๆมาแบบนี้เลยครับพี่ๆรายการที่7นะครับ อันนี้เอา500บาทแล้วกันครับพี่ๆเป็นเหรียญแบบนี้นะ รายการที่7นะครับเอา500บาท รายการที่7นะครับเอา500บาทพออันนี้ไม่แน่ใจหลวงพ่อนะครับพี่ๆนี่ครับลองดูนะเผื่อถูกใจนะครับพี่ๆรายการที่7นะครับ ต่อไปรายการที่8นะครับรายการที่8จะมีเป็นพระ หลวงพ่อเนียมนะครับพี่ๆเป็นพระหลวงพ่อเนียม องค์นี้ไม่แน่ใจเสียนแหลมหรือเปล่า รายการที่8หลวงพ่อเนียมเอา200บาทครับพี่ๆหลวงพ่อเนียมเอา200บาทรายการที่8นะครับ นี่นะครับลองดูนะ เก่าๆดีนะ พ่อเนียมเอา200บาทครับ รายการที่9นะครับรายการที่9จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ รายการที่9จะเป็น นี่ครับจะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับพี่องค์นี้ เป็นพิมพ์นิยมนะครับเป็นพิมพ์นิยม อันนี้เป็นตลับชุบทองนะครับตลับชุบทองนะตลับเงินชุบทองนะครับ สวยงามมากๆครับรายการที่9เป็นพ่อเงินพิมพ์นิยม นี่ครับพี่ๆเนื้อจัดมากเลย นี่ครับรายการที่9เป็นพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับ วันนี้สวยงามมากๆเลยนะพี่ๆผมว่า ฟอร์มสวยมากเลยครับ พระฝากมาดีนะพี่นี่แกะน่าจะแกะจากสร้อยมาเลย เป็นตลับชุบทองนะครับเป็นตลับเงินชุบทอง นี่ครับ อันนี้เอา600บาทครับพี่ๆอันนี้เอา600บาท เผื่อพี่ๆท่านได้สนใจนะครับนี่รายการ9เอา600บาท รายการที่10นะครับรายการที่10 รายการที่10จะเป็นปู่ทวดว่านนะครับพี่ ปู่ทวดเนื้อว่านปี97องค์นี้ได้เลี่ยมแปะตังมาอย่างนี้เลยพี่ ปู่ทวดเนื้อว่านปี97เลี่ยมแปะตังมาอย่างนี้เลย เป็นเงินบางๆนะครับพี่ๆเอา300บาทครับพี่ๆรายการที่10นะครับปู่ทวดว่าน ปี97นะครับปี97องค์นี้เอา300บาทพอครับ องค์นี้นะ ไข่ขึ้นเพียบเลยพี่ๆเลี่ยมหนามากนะครับเอา300บาท ขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับพี่ๆรายการที่11รายการที่11จะเป็นหลวงพ่อเดิมอันนี้จะเป็นหนองหลวงนะครับพี่ๆจะเป็นหนองหลวงนะครับ โอ้โหเนื้อ ก็ดีเงินขึ้นเพียบเลยพี่เป็นสาวเงินขึ้นเต็มองค์เลยนะครับนี่ เพราะเดิมหนองหลวงนะครับนี่องค์นี้สวยงามมากๆเลยครับ นี่มีรอยแตกแล่นร้าวนิดนึงนะครับพี่ แต่พาร์ทเดิมเดิมมากๆครับ นี่ครับว่าเดิมหนองหลวงเอา500บาทครับพี่ๆน่าจะเป็นฐานเตี้ยพี่แต่องค์นี้ก็ดีเงินสาเงินขึ้นเพียบเลย เอา500บาทครับรายการที่11นะครับพี่ๆ11เอา500บาทนะครับองค์นี้สวยงามมากๆครับ รายการที่12นะครับ รายการที่12จะเป็น พระผงสุพรรณนะครับพี่ๆพระผงสุพรรณ องค์นี้ นี่ครับตลับ1ใบ สวยงามมากๆครับองค์นี้พี่ๆเป็นพระผงสุพรรณนะครับรายการที่12เอา300บาทครับพี่ๆพระผงสุพรรณรายการที่12นะครับเอา300บาท นี่ครับรายการที่12สวยงามมากๆครับ รายการที่13นะครับรายการที่13รายการที่13จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่อันนี้ได้บ้านๆมาอันนี้ก็เป็นหลวงพ่อเนียมเหมือนกันนะแต่วันนี้ได้ตลับเก่าๆมาแบบนี้เลยครับพี่ๆรายการ13พ่อเนียมแต่ต้องแกะถ่ายรูปนะครับ ขอชมรูปได้นะพี่ๆอันนี้ได้ตลับปิดหลังมาอย่างนี้เลยครับพี่ๆนี่เป็นพ่อเนียมเหมือนกันนะอันนี้เอา600บาทครับพี่ๆรายการ13พ่อเนียมนะครับเอา600บาท นี่ครับเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับลองดูนะ รายการ13พ่อเนียมเอา600บาท รายการ14รายการ14จะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นปู่เอี่ยมสะพานสูงนะครับ นี่ครับปู่เอี่ยมสะพานสูง เหรียญข้าวหลามตัดนะครับอันนี้ไม่แน่ใจตลับเงินโบราณหรือเปล่านะ นี่ครับพี่ๆแต่สวยงามมากๆครับปู่เอี่ยมสะพานสูง องค์นี้เอา500บาทครับพี่ๆองค์นี้ขอ500บาท เป็นปู่เอี่ยมนะครับสะพานสูง อันนี้ขอ500บาท นี่ครับลองดูนะ รายการ14รายการ15นะครับรายการ15รายการ15จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆเป็นหลวงปู่ทวด หน้าทอนะครับวันนี้หน้าทอ วันนี้จะเป็นหน้าทอหลังหนังสือนะครับพี่ๆหลังหนังสือหน้าทอ มีเสาอากาศนะครับพี่ๆองค์นี้มีเสาอากาศ นี่ครับสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆองค์นี้เอา500บาทครับพี่ๆหลังหนังสือหน้าทอ เอา500บาทนะครับ เป็น ปู่ทวดนะครับพี่ๆหลังหนังสือนะครับเอา500บาท นี่มีเสาอากาศนะครับ รายการที่15รายการที่16นะครับ รายการที่16จะเป็นอันนี้เลยนะครับพี่ๆวันนี้ได้เสือมาสวยงามมากๆครับตรงนี้นะ ได้เสือมาสวยงามมากๆครับ อันนี้จะเป็น เลี่ยมเหมือนตลับจิวเวลรี่นะครับ นี่ครับพี่ๆตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่พอสมควรนะครับ เสือตัวใหญ่ เดี๋ยวผมเอามาไม่ทับไปไว้ไหนนะครับตัวใหญ่พอสมควรเลย องค์นี้เอา900บาทครับพี่ๆเสือนะครับใต้ฐานเป็นรูประมาณนี้เลย เอา900บาทนะครับ ตัวใหญ่มากๆเลย นี่ครับ รายการที่16นะครับเป็นเสือนะครับรายการที่17รายการที่17จะเป็นเหรียญอันนี้แล้วกันนะครับพี่อันนี้ก็ได้ นี่ครับเป็นหลวงพ่อโสธรปี2460นะโอ้โหนี่โอ้โหเก่ามากเลยพี่ หลวงพ่อโสธรปี2460นะครับ เก่ามากๆตรงนี้ นี่ครับ อันนี้เอา500บาทแล้วกันครับพี่โอ้โหอันนี้เจ้าของเก็บแต่ดั้งแต่เดิมเลยนะ เอา500บาทแล้วกันครับองค์นี้นะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะครับ ปี 2460 นะครับองค์นี้ เอา500 บาทแล้วกันนะครับพี่ๆ หลวงพ่อโสธรนะครับ รายการที่ 17 นะครับ ต่อไปรายการที่ 18 นะครับ 18 จะเป็น เดี๋ยวนะ18 18 18 จะเป็นหนุมานนะครับพี่หนุมานแกะ อันนี้น่าจะเป็นเขี้ยวหรือเป็นงาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆหนุมานแกะเก่ามากครับตรงนี้ 18หนุมานแกะอันนี้เอา อันนี้ขอ400 บาทพอครับพี่ๆนี่ผมไม่แน่ใจนะ จำไม่ได้เจ้าของฝากมาเท่าไหร่ อันนี้เอา400 บาทนะครับเหมือนมีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆหนุมานนะครับหนุมาน ผมดูน่าจะเป็นงาแกะหรือเปล่า หรือเขี้ยวนะครับ อันนี้เอา400 บาทครับพี่ๆลองดูนะเผื่อสนใจยังไงรายการต่อไปรายการที่19นะครับ19จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆ จะเป็นหลวงพ่อเงินองค์นี้เลยนะครับพี่ๆเป็นจอบ จับขอบหุ้มนะครับพี่ๆนี่ครับ อันนี้เอา400 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะเป็นพ่อเงินนะครับเป็นจอบ เอา400 บาท เป็นจอบเล็กนะครับมีห่วงอยู่นะพี่ยังมีห่วงอยู่นะ นี่ครับเอา400 บาท เป็นจอบเล็กนะครับรายการที่19รายการที่20นะครับรายการที่20จะ เดี๋ยวนะครับผม เป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆนี่ เป็นพระสมเด็จนะครับผม ตีดูว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับนี่รายการที่20แต่สวยฟอร์มสวยงามมากๆครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับพี่ๆโอ้โหนี่ฟอร์มสวยมากๆ นี่ครับโอ้โหองค์นี้ฟอร์มจัดจ้านมากครับพี่ๆองค์นี้ขอ700 บาทครับพี่ๆองค์นี้เป็นสมเด็จ วัดระฆังนะครับ องค์นี้ขอ700 บาท สวยงามมากๆครับองค์นี้ ด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ รายการที่20นะครับเป็นสมเด็จนะครับเอา700 บาท สวยงามมากๆองค์นี้ พระฝากมาเก่าเก็บนะครับพี่ๆรายการต่อไปรายการที่21นะครับ21จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆจะเป็นปู่ทวด หน้าอาปาเช่ไหมพี่ๆ21เป็นปู่ทวดหน้าอาปาเช่ นี่ครับหน้าเงียนๆขึ้นมานิดนึง ปู่ทวดหน้าอาปาเช่ครับพี่ๆองค์นี้เอา400 บาทครับพี่ๆปู่ทวดหน้าอาปาเช่องค์นี้เอา400 บาทครับ รายการ21นี่ครับเอา400 บาทใต้ฐานนะครับพี่ๆ นี่ครับปู่ทวดเตารีดหน้าอาปาเช่นะครับเอา400 บาทรายการ21นะครับ ต่อไปรายการ22นะครับ22จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ22จะเป็นเหรียญทางใต้นะพระอาจารย์วันนะครับพระอาจารย์วัน จังหวัดตรังนะครับ เหรียญทางใต้นะครับ จังหวัดตรังพระอาจารย์วันนะครับองค์นี้เอา600 บาทครับรายการ22นะครับ22นี่ครับเอา600 บาทครับพี่ๆ นี่ครับเหรียญพระอาจารย์วันเอา600 บาท รายการ23ต่อไปรายการ23จะเป็น เหรียญนี้เลยครับพี่อันนี้จะเป็นเสมาหลวงพ่อตาบนะครับวัดมะขามเรียง หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงนี่ครับ เหรียญเสมาอันนี้เอา400 บาทแล้วกันครับพี่ๆ เอา400 บาทหลวงพ่อตาบนะครับ เหรียญเสมาสวยงามมากๆเลยนะพี่ๆนะครับเหรียญแบบไม่ได้ผ่านการใช้เลย เหลี่ยมโบราณแบบนี้น่าจะมีหลายปีอยู่ เอา400 บาทแล้วกันครับพี่ๆรายการต่อไปนะครับรายการที่24นะครับรายการ24จะเป็น ปู่ทวดเตารีดนะครับเตารีดแต่เป็นเนื้อนวะนะครับพี่ๆอันนี้เนี่ยเป็นเนื้อนวะโลหะ นี่ครับปู่ทวดเตารีด เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ สวยงามมากๆครับพี่ๆองค์นี้ ส่วนใหญ่จะเจอเป็น ทองแดงนะครับทองแดงแต่อันนี้เป็นนวะนะครับ สวยงามมากๆครับองค์นี้เอา900 บาทครับพี่ๆรายการ24นะครับรายการ24เอา900 บาท รายการ24นะครับเอา900บาทพอองค์นี้พี่ๆพ่อทวดนะครับพ่อทวดเนื้อทองฝาเอา900บาท รายการที่25นะครับ25จะเป็น คชสิงห์นะครับคชสิงห์หลวงพ่อหอมนะครับ คชสิงห์หลวงพ่อหอมองค์นี้โอ้โห เป็นงานะครับเป็นงาเลี่ยมสวยงามมากๆครับพี่ๆ เป็นงาเฉพาะเลี่ยมเงินนี้เจ้าของทำมาเกือบ 2,000 นะ ยุคนั้นนะครับ เกือบ 2,000 บาทยุคซุ้มหัวสิงห์นะครับ เป็นงา นี่ครับ พ่อหอมนะครับ เป็นคชสิงห์นะครับ ขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่พอสมควรผมจำไม่ได้ผมเอา ไม้บรรทัดเอาไว้ตรงไหนนะครับ จะได้ท้าให้พี่ๆเดี๋ยวขอชมรูปเพิ่มเติมได้นะครับองค์นี้ตัวใหญ่เต็มตัว นะครับองค์นี้สวยงามมากๆครับ เลี่ยมหนาครับเลี่ยมเงินหนาเลย นี่ครับอันนี้เอาผมเปิดไว้ 3,800 บาทครับพี่ๆลองดูนะเผื่อถูกใจยังไงนะครับพี่โคชสิงห์นะครับ โคชสิงห์อันนี้นะครับ เป็นงานะครับเป็นงานะเฉพาะเลี่ยมเงินก็ น่าจะประมาณ 2,000 บวกลบนะครับพี่ๆรายการต่อไปครับรายการที่26นะครับรายการที่26รายการที่26จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆ26จะเป็นหลวงพ่อเดิมองค์นี้ครับพี่ๆพ่อเดิมปี82นะแต่เลี่ยม น่าจะเป็นกระเช้าเงินโบราณนะพี่ๆปี82นะครับอันนี้น่าจะเป็นกระเช้าเงิน นี่ครับ หิ่งๆเลยพี่ๆองค์นี้ นี่ครับโอ้โห แต่สวยงามมากๆครับสภาพผ่านใช้มานะ น่าจะหุ้มเงินก็น่าจะเป็นพันแล้วพี่ อันนี้ผมเปิดไว้ 1,000 บาทครับรายการนี้นะเพราะเงินนะเอ้ยเพราะเดิมนะครับเพราะเดิม เอา 1,000 บาทละกันนะครับตรงนี้ รายการที่26ปิดท้ายครับรายการที่27นะครับรายการที่27เดี๋ยวขออนุญาต พี่ๆ27เอ๊ะผมว่าจะเอาพระ ขึ้นไปไหน27 27นี่ครับโอ้หายไปฮะนี่ครับโดนทับอยู่ เป็นจอบพ่อเงินอันนี้ได้แบบ สวยมากอันนี้ถูกใจมากๆเลยรายการที่27เดี๋ยวตัดให้ดูนะครับพี่ๆนี่เจ้าของซีนแบบ ซีน แน่นมากเลยครับพี่ๆ เป็นจอบเล็กนะครับพ่อเงินบางคานนะครับ นี่ครับ รายการที่27โอ้โหแบบมีเม็ดกรวดเม็ดทรายอะไรต่างๆเนี่ย จากหุ่นเทียนนะพี่จากหุ่นเทียนนะแต่ใจพอแล้วผมว่าจะไปเลี่ยมนะครับ นี่ครับมันเป็นหลุมๆๆเนี่ยนี่จะเป็น เท้ากระดกด้วยเปล่าผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับโอ้นี้ห่วงเชื่อม สวยงามชัดเจนนะครับพี่ๆ นี่ครับมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆเป็นหลุมๆนะเป็นสะเก็ดสะเก็ดนะครับ สวยจริงๆครับองค์นี้ผมเปิดไว้ 1,500 บาทครับพี่ๆองค์นี้นะอันนี้พระฝากมานะหาว่าน้อง เปิดพระราคาสูงไป นี่ครับจะสวยจริงๆนะผมนี่ครับ สวยงามมากๆครับจอบเล็กนะครับอันนี้เอา 1,500 บาทครับพี่ๆ ชอบเนื้อพระนะครับพี่ๆองค์นี้นะ นี่ครับ จอบเล็กพ่อเงินนะครับบางคานนะครับ ลองดูนะครับรายการ27นะครับโอเควันนี้ก็ EP ที่82นะครับก็เท่านี้เลยนะครับพี่ๆสนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับพี่ๆยังไงเจอกัน EP หน้าขอบพระคุณครับสวัสดีครับอุ้ยนิ้วเลือด